วันนี้นะคุณแม่จะมาสอนน้องนนท์ในภาคเรียนของภาษาอังกฤษนะลูกนะน้องนนท์ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้คุณแม่จะสอนให้นนท์นับเลขภาษาอังกฤษนะครับน้องนนท์ดูที่แม่เขียนไว้นะลูกนะ เลขหนึ่งนะ
O
อันนี้อ่านว่า O
N O N T
O
O N T
เดี๋ยวก่อนครับพูดตามแม่ ดูที่กระดาน O
O
N
N
E
E
one
one
one แปลว่า
หนึ่ง
หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ให้สำหรับเด็กชายนันทศักดิ์หรือชื่อเล่นชื่อน้องนนท์นะคะคนนี้ก็จริงๆแล้วคุณแม่ก็อยากจะเสริมทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบตัวต่อตัว อีกทั้งเนี่ยหลักสูตรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งแผนการเรียนการสอนเนี่ยคุณแม่ก็จะมุ่งเน้นไปทางภาคปฏิบัติแล้วก็เน้นจากประสบการณ์จริงเป็นสำคัญ คราวนี้เนี่ยแผนการเรียนการสอนที่คุณแม่จะจัด มีการสอนน้องนนท์เนี่ยแม่ก็จะเน้นหลักสูตรของทางกระทรวงศึกษาธิการควบคู่ไปด้วยและก็จะเรียนให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ทางภาคปฏิบัติจากตามสถานที่จริงต่างๆเช่นการออกไปสำรวจสถานที่ต่างๆหรือ บางวันเราอาจจะพาเด็ก ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปทำกิจกรรมข้างนอกเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในสังคมได้ไวขึ้นนะคะแต่บางวันเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้มุ่งเน้นการเรียนการสอนที่ ในความชอบของทางเด็กซะส่วนใหญ่ว่า เขาต้องการเขาชอบอะไร เราก็จะปูทางหรือเน้นการเรียนการสอนไปทางนั้นให้มากที่สุดเช่นเขาอาจจะชอบเรียนทางด้านเรื่องทางด้านดนตรีหรือว่าเขาอาจจะมีความสามารถ ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องภาษา เราก็อาจจะมุ่งเน้น ด้านใดด้านหนึ่งเพื่อให้ทางเขาเนี่ยมีโอกาสได้ศึกษาวิชานั้นๆได้อย่างเต็มที่ซึ่งจริงแล้วการเรียนที่บ้านเนี่ยหรือการทำการเรียนการสอนที่บ้าน ที่เรียกอีกอย่างว่า home school เนี่ย คือ คุณแม่ก็อยากให้ลูกเนี่ยมีเวลาอยู่ใกล้ชิดคุณแม่แล้วอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีโรคภัยไข้เจ็บค่อนข้างเยอะซึ่งทุกครอบครัวก็คงไม่อยากให้ลูกเนี่ยออกไปเรียน